เพราะความประมาท เหตุการณ์ที่คาดไม่ถึง หรือการป้องกันที่ไม่ดีพอ จากสถิติการเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุบนท้องถนนของประเทศไทย สูงเป็นอันดับหนึ่งของประเทศในแถบอาเซียน และเป็นอันดับสองของโลก รองจากประเทศลิเบีย หนึ่งในผู้เสียชีวิตเป็นเด็กและเยาวชน ซึ่งกำลังเติบโตขึ้นเพื่อเป็นอนาคตของชาติ ด้วยสถิติการเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ ทั้งภาครัฐและเอกชน เห็นถึงปัญหาเหล่านี้ จึงเกิดนโยบายรณรงค์การใช้รถใช้ถนนอย่างถูกต้อง ซึ่งอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ปลอดภัยกับการเดินทางของเด็กได้นำมาใช้ นั่นก็คือคาร์ซีทหลายประเทศมีกฎหมายบังคับให้เด็กนั่งในคาร์ซีทเพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง แต่ในประเทศไทยยังไม่ได้ตระหนักถึงปัญหาเหล่านี้ และยังไม่มีกฎหมายบังคับให้เด็กนั่งในคาร์ซีทจึงมีกรณีตัวอย่างหลายครั้งที่เราเห็นถึงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับเด็กและเยาวชน
สวัสดีค่ะ คุณแม่นุ้ยนะคะ วันนี้ก็จะมีประสบการณ์จะมาแชร์ให้ฟังค่ะ เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองเลยค่ะ วันนั้นคุณแม่กำลังจะเดินทางเข้ากรุงเทพนะคะ พอออกมาไม่ไกลจากตัวบ้านมากนะคะ ก็เจอสี่แยกค่ะ ดันมีรถมอไซค์อะค่ะ กับรถกระทันหันทำให้ชนเข้าที่ด้านขวาฝั่งคุณแม่ค่ะ ตอนนั้นด้วยความที่คุณแม่ตกใจนะคะ ก็เลยเบรกกระทันหัน ไม่คิดอะไรค่ะ เพราะว่าการชนพูดตรงว่าไม่ได้แรงมาก พอมองดูที่ตัวรถตัวรถบุบนิดหน่อยค่ะ มองที่รถมอไซค์พอเขาลุกขึ้นมาได้เราก็โล่งอกค่ะ แต่พอหันมาเห็นที่น้องมะนาว น้องมะนาวนี่เลือดอาบเลยค่ะ คุณแม่ถึงกับจะเป็นลมเลยทีเดียว ตกใจค่ะทำอะไรไม่ถูก แค่เล่าถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาในวันนั้น ยังรู้สึกเสียใจอยู่เลยค่ะ คือลูกที่เราดูแลมาเองตลอด กอดหอมมาตลอด แต่กลายเป็นเราซะเองที่ทำให้เขาต้องเลือดเจ็บและเลือดไหลเยอะขนาดนี้ ไม่รู้มันเกิดขึ้นได้ยังไง อาจจะเป็นเพราะแรงเบรกที่เราเบรกกระทันหันทำให้น้องอะค่ะ หน้ากระแทกเข้าที่คอนโซลรถ ตอนนั้นในใจก็คิดถึงน้องนายขึ้นมาเลยค่ะ น้องนายตัวเล็กกว่าและเพิ่งจะ4 ขวบ เขายังเล็กมาก พี่เขายังเป็นขนาดนี้ แล้วน้องเขาจะเป็นยังไงบ้าง คุณแม่หันกลับมองไปที่เบาะหลังนะคะ น้องก็ยังนั่งสบายอยู่ในคาร์ซีทเหมือนเดิมค่ะ ไม่มีบาดแผล ไม่มีการกระแทกใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ คือเราคิดว่ามีคาร์ซีทอันเดียวก็พอแล้ว เพราะว่าคุณแม่ก็ห่วงกลัวเปลืองอะนะคะ ที่เขาบอกว่านะคะ เสียน้อย เสียยาก เสียมาก เสียง่ายนะคะ แต่เราไม่คิดเลยว่าการสูญเสียที่มากกว่าคาร์ซีทแค่ค่าใช้จ่ายคาร์ซีท1ตัว มันจะมีมากกว่านี้ เหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะทำให้รู้เลยค่ะว่าเงินมากขนาดไหน ก็เทียบไม่ได้เลยค่ะ กว่าความสุขและความปลอดภัยของลูกเราค่ะ คำว่าอุทาหรณ์นะคะ เราก็ได้ยินกันมานานแล้ว อย่าให้คำว่าอุทาหรณ์เกิดขึ้นกับครอบครัวคุณเลยค่ะ